เมื่อพี่เตอร์เป็นคุณลุงพอใจ
โอ๊ยอะไรเนี่ยเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก
เอาลุงไม่เจอตั้งนานแก่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย โอ้เงิน200 บาทในน้ำเอาไปกินสุขภาพตัวเองด้วยนะครับจุ๊บ
คุณลุงพอใจเห็นสาวน้อยคนหนึ่ง ยืนมองเพื่อนๆที่กินไอติมอยู่ แต่ไม่มีเงินซื้อ
อันนี้เงิน10 บาทลุงให้เอาไปซื้อไอศกรีมนะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
คุณลุงพอใจได้มาโรงพยาบาลเพื่อติดต่อขอขาเทียม
ลุงมาติดต่อเรื่องขอขาเทียมฟรีจ้ะ
คุณลุงพอจะรอคิวได้ไหมคะสักประมาณ1 เดือนค่ะ
และในขณะนั้นคุณนายก็โดนวิ่งราวแต่มองเห็นหน้าคนวิ่งไม่ชัดเพราะโจรวิ่งไวมาก โจรได้วิ่งชนกับคุณลุงพอใจพอดี คุณลุงพอใจล้มลงพร้อมรักษากระเป๋าคุณนายไว้ และโดนโจรทำร้ายร่างกาย และก็กอดกระเป๋าไว้แน่นจนโจรต้องหนีไป ในระหว่างที่คุณลุงพอใจนอนกอดอยู่นั้น ไม่มีแม้แต่แรงที่จะลุกขึ้น คุณนายและตำรวจได้วิ่งตามมาพอดี หลักฐานคามือจึงทำให้คุณลุงพอใจโดนจับ
ชื่ออะไรนะคะของคุณลุงพิการแต่เราไม่ได้เป็น
เด็กสาวที่คุณลุงพอใจเคยให้ค่าไอติมก็ได้เห็นข่าวจึงโทรหาผู้ตรวจการ
หนูจะมาร้องเรียนเรื่องของคุณลุงพอใจค่ะหนูอยู่ในเหตุการณ์นั้นพอดีแล้วคุณลุงพอใจไม่ได้เป็นคนขโมยกระเป๋าค่ะ
พอดีมีคนมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณลุงพอใจอะค่ะ นี่เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของคุณลุงพอใจค่ะ
เมื่อตรวจเอกสารดูแล้วก็ทราบว่าคุณลุงพอใจไม่ได้ทำผิดจริง คุณลุงพอใจได้รับการปล่อยตัว และได้รับขาเทียม
หนูมาเปลี่ยนขาเทียมใหม่ให้ลุงนะคะ
ขอบใจนะแม่หนู
และโจรตัวจริงก็โดนจับได้
ไม่เป็นไรลูกคราวหน้าคราวหลังคิดดีๆคิดเยอะ
ละครคุณธรรมคุณลุงพอใจให้ข้อคิดอะไรกับทุกคนบ้าง